มาเรื่องเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดปวกเอ้ยเห็ดปวกเปิดเห็ดผึ้งสเปนไหมจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่ได้ขาตั้งกล้องมา พุ่นน่ะตะปุติปิเลย พากันมาพอกัน เห็ดเห็ดเห็ดพี่น้องพี่น้องเห็ดเห็ดเบิ่ง เห็ดเห็ด เห็ดเผิงเห็ดเผิงเห็ดเผิง พาลูกพาเต่ามาเก็บเห็ด เห็ดเผิงค่ะไหนอยู่ไหนลูก เอาดอกเส
Pequeño.
หืม กำลังเก็บ โอ้ยหนูทำหกหมดแล้วใครเหยียบมันนี่ ดอกกำลังงามๆตะเปาะเทแบะวันไหนดู เห็ด
ดูดู
จ้ะบ่ได้เอาตะกร้า
ไข่มุกไข่ดาว ไม่มามา